สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กรรชัย ถึงขั้นร้องอุ๊ย เชียร์ฟาดทุกช็อตเจ็บจ่ายจบ จนตำรวจเอ่ยปากกลัวคำถาม เชียร์ฑิฆัมพรฟาดทุกช็อต ถามตรงๆขอเปลี่ยนชุดสืบสวน หนุ่มกรรชัย ถึงขั้นร้องอุ๊ยกลางรายการโหนกระแส ลั่นหวังว่าคดีนี้จะไม่เจ็บจ่ายจบ หนุ่มกรรชัย ร้องอุ๊ยกลางรายการโหนกระแสอีกแล้ว โดยในวันนี้ สาม มีนาคม หกห้า รายการโหนกระแสล่าสุด ยังคงไขปริศนาแตงโมตกเรือเสียชีวิต ซึ่งในรายการได้เชิญรองแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตร อดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจและสองเพื่อนสนิทแตงโมนิดา คือแตงพงศกรและเชียร์ฑิฆัมพร ซึ่งรายของเชียร์ฑิฆัมพรได้ตั้งข้อสงสัยในคดีของแตงโม มีเงื่อนงำและข้อพิรุธเต็มไปหมด ทั้งการเก็บพยานวัตถุร่างแตงโมที่มีการเปลี่ยนที่ชันสูตรกระทันหัน และเรือลำที่เกิดเหตุหายไปทั้งคืน ไม่อยู่การทำงานของตำรวจ ถือว่าทำงานช้าหรือไม่ พร้อมยิงคำถามฟาด วันนี้ประชาชนไม่เชื่อมั่นแล้วมีคำถามขนาดนี้ เปลี่ยนตำรวจชุดสอบสวนคดีแตงโมได้ไหม โดยในช่วงท้ายรายการได้มีไฮไลท์สำคัญกับคำพูดและความรู้สึกในคดีนี้ของเชียร์ฑิฆัมพร โดยในความคิดของเชียร์คาดหวังส่วนตัวว่าคดีนี้จะไม่เจ็บจ่ายจบใช่ไหม จนหนุ่มกรรชัย ถึงขั้นร้องอุ๊ยเชียร์ฟาดทุกช็อต ตำรวจ ตำรวจเขากลัวคำถามแบบน้องเชียร์นี่แหละ เชียร์ เพราะพวกเขาคิดว่าเจ็บจ่ายจบหรือเปล่า กรรชัย อุ๊ย นอกจากนี้ในรายการทางหนุ่มกรรชัยได้โทรคุยกับกระติก เพื่อคลายปมถ่ายภาพ ในมือถือกระติก เรื่องเวลาและไฟบนสะพานพระรามแปดที่จะปิดในเวลาสามทุ่ม ทำสังคมไทยพากันจับโป๊ะเกิดข้อสงสัย เรื่องเปลี่ยนเวลา โดยกระติกยืนยันว่าไม่ได้แก้ไขเวลาในภาพ เพราะเป็นคนโลเทค ทำไม่เป็น และไม่รู้จะทำเพื่ออะไร ตอนถ่ายภาพก็เห็นว่าสะพานสวยดีไม่ได้สังเกตว่าไฟที่สลิงสะพานพระรามแปดจะปิดหรือเปิด แต่เห็นว่าไฟบนหัวเสาเปิดอยู่ก็ถ่ายแบบโหมดกลางคืน และไนท์โหมด มือถือก็ปรับแสงอัตโนมัติ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ